กรมฝนหลวงและการบินเกษตรค่ะเดินหน้าแผนปฏิบัติการด้านการแก้ไข พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างบูรณาการเพื่อร่วมตอบรับนโยบายและความท้าทายระดับชาติค่ะ ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ผู้อำนวยการสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ ตัวแทนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนางานวิจัยและส่งเสริมการพัฒนาการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และยังเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสภาพอากาศสำหรับวางแผนการปฏิบัติการฝนหลวง ตลอดจนการเผยแพร่ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจของนักศึกษา ประชาชนและชุมชน เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริฝนหลวง โดยการดำเนินงานร่วมกันจะเน้นการบริหารจัดการ แลกเปลี่ยนข้อมูล เครื่องมือ องค์ความรู้ ประสบการณ์ ตลอดจนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอันนำไปสู่การปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนในอนาคตค่ะ
อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกล่าวว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกับหน่วยงานภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านอันเป็นพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนภารกิจของกรมให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนและประเทศชาติอันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบไปนะครับ